สวัสดีครับ มาพบกับครูหนุ่มนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับคุณครูหนุ่มก็จะพานักเรียนนะครับ มาทบทวนนะครับ บทเรียนในห้องเรียน e-learning นะครับ เพราะว่าโรงเรียนของเราหยุดนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความ เสี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคโควิดที่กำลังระบาดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทบทวนนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับคุณครูก็จะพานักเรียนมาเฉลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนในอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นใบงานเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมจีนที่มีผลต่อสังคมไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์อิทธิพลอารยธรรมจีนที่มีผลต่อสังคมไทยและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในแผนภาพนะครับ เช่น ด้านภาษานะครับ เราก็เอาภาษาของคนจีนมาผสมผสานกับภาษาไทย เช่น คำว่าเก้าอี้กวางตุ้งจี้ห่อเซ้งพวกนี้นะครับ ที่เราเอามาผสมผสานกับภาษาไทยของเรา ด้านอาหารนะครับ ก็จะมีอาหารจีนที่หลากหลายกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารไทย เช่นการ ก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บซาลาเปาพวกนี้เป็นอาหารจีนนะครับ แล้วเป็นส่วนหนึ่งของอาหารไทยด้วยนะครับการใช้ตะเกียบรับประทานอาหารนะครับ ต่อไปนะครับในด้านของ ศาสนานะครับ ศาสนานะครับ ก็จะมีพระพุทธศาสนาแบบนิกายมหายานนะครับ ที่เรานำมาจากประเทศ จีนนะครับ แล้วก็ ขงจื้อลัทธิเต๋านะครับ เช่นการไหว้เจ้าใช่ไหมครับ การตรุษจีนนะครับ วันศาสตร์จีนเทศกาลกินเจนะครับ ที่คนไทยนิยมนะครับทำกันนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านสถาปัตยกรรมนะครับ เช่นสิ่งก่อสร้างวัดจีนศาลเจ้านะครับ ที่เราเห็นในประเทศไทยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะครับ มีเยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูมีแบบฝึกหัดทบทวนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ 5 ข้อลงสมุดนะครับ ใน ข้อ1นะครับ อิทธิพลของอารยธรรม อินเดียส่งผลต่อสังคมไทยอย่างไร อิทธิพลอารยธรรมจีนส่งผลต่อสังคมไทยอย่างไรนะครับ นักเรียนนำอารยธรรมของจีนและอินเดียมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะครับ ข้อ 4 การรับวัฒนธรรมของ ต่างชาตินะครับ การรับวัฒนธรรมของต่างชาติตะวันตกนะครับ มากเกินไปนะครับ ก็ให้เกิดผลอย่างไรนะครับ แล้วก็ข้อ 5 นักเรียนจะสืบทอดวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบต่อไปได้อย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนนำคำถาม 5 ข้อนี้ลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับ สักครู่นะครับ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูก็มอบหมายให้งานอีกหนึ่งชิ้นนะครับให้นักเรียนนำไปทำในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนำมาส่งคุณครูในตอนเปิดภาคเรียนปกตินะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่เข้ามาทบทวนบทเรียนนะครับ ในวันนี้นะครับ ก่อนจบการนำเสนอการสอนในวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะครับ ไปไหนมาไหน ออกจากบ้านนะครับ ก็ป้องกันตัวเองปิดแมสให้เรียบร้อยนะครับนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อของโรคโควิดนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ